เลยพยา
ข่าวนี่เจ้าก็ไหว้ไหว้แต่ละจุดเด้อ
ไว้แต่ละจุด
นี่นี่นี่
ตัวนี้
มึงแนะนำใส่ใจงาม ลูกชายสบุญบ่ได้เข้ามาอยู่น้ำลูกสาวแตว เพราะว่า กำลังไปพี่น้องไม่ตู้ลานบ่ไปนอน เออ ลานนอนไปน้ำบ่ได้ซ้ำ
บ่ได้ไปแล้ว
เออบุญบ่ฮอดเนาะเอาโอกาสหน้า อ่ะพี่น้องเอ้ยพูดทั้งสแตล ทูนะแม่ทูดู
จากกัน
ทูก่อน เออ
สบายดี
มันก็ไปน้ำบ่ไม่ตู้นะก็ได้ ไม่ตู้บุญ
แม่ตู้ไปบ้านได้
ไม่ตู้บุญบ่ฮอดเนาะไม่ตู้นะหลานเรานอนเลยบ่ได้ไปซับพี่น้องเอ้ย แต่วก็จะไปก็เลยพาไปก่อนสบุญก็ได้ อ่ามื้อนี้ก็กราบทักทายสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิไปก่อนพี่น้องไปสิฝนสิตกอีกบ่จักเนาะ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยติดตามไปน้ำกันพุ่นแหละโอ้
ฝนตกอีกเดือนนี้ชิบไป
<laughs> เอาแนวไปยามมันตกเนาะมันก็ตกแล้ว <laughs> ไปยามมันตกมันก็ตกฝนก็ได้ ไปพี่น้องไปต่อกันอยู่พุ่นแหละ ตอนนี้ก็ฮอดทางเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดวัด มหาโศกแล้ว วัดป่ามหาโศก เพิ่นเฮ็ดงามเนาะเพิ่นตกเพิ่นแต่งาม ทางไปมีหนองน้ำ ผู้ขี่รถไถมาก็มีเต็มรถ มาขอโชคขอลาภขอพร หามองจอดรถบาทนี่ รับบ่เตียวนะ ได้เบิ่งน้องนี่เด้อครับ คือบ่เอาเสื้อข่อยเอานี่นี่นี่ มุนมุนเบิ่งมากระติ่งเด้อ นอนรับแล้วพี่น้องเอ้ย
มาชุกก่อนก็นอนรับ
อืม นอนนอน นอนรับล่ะ เป็นยังเนี่ยนี่ พละรถ
ยันเหยียบเสือลูก <laughs> หลาดจัง
โอ้ยนะโอ้ <laughs> เอาในแม่คันจ้องบ่ฮ้อนวะ
แม่เอาบ่
เอาแล้วข่อยข่อยฮ้อนได้กระจ้อนมีตู้ในรถนั่นดิ อ้ายบ่ได้ได้ข่อย ฮะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มาขอพรอีกแล้วเนาะหาทางน้องแตวเพิ่น มาแม่ตู้มาบ่ได้ซ้ำพี่น้องบุญบ่ฮอดยอดบ่ถึงหลานนอน อ่าก็เลยแม่ป้านี่เรามานำอืมเคยมาอยู่บ่เจ้าน่ะ ฮะ ถามแล้วนี่เคยมาอยู่บ่เจ้า ครั้งแรกบ่นี่
บ่เคยมาจักเทื่อ
เออเอาเอาไปขอพร อ่าเออ บ่
บ่มีแพ้แล้วยัง
บ่เป็นหยังดอก อ่าอยู่ในใจเฮานี่แหละอีหยังก็ได้ แต่สบุญก็สิเข้าไป บูชาอ่าเอาคันดอกไม้ นี่แหละนี่ไง อืม ทุกคนเพิ่นก็มาขอพรนำกันพี่น้องเอ้ยกู อันนี้แม่เอาอันใดเดี๋ยวจะ
คนตามยามาขายผม
เจ้าเอาก้อนโลดแล้วข่อยสิเอาเองข่อยดอก
ก็ได้ เด้ แม่หาพันใจเลย
อันนี้เด้
อันนั้นค่ะอันขอพร
โอ้ขอพร อ่ะพี่น้องไปขอพร
ขอพรนี่เท่าไหร่ขอพร
เฮ้ยพันยังมือนี่
อ้าว มาขอพรถือเลขบ่
ว่านนี่ได้คือว่า
<laughs> เออเอาโลดเจ้ามักอะไรก็เอาเออ
เลขล่างเลขเลขหน้า
<laughs> โอ้มันวันนี้ล่างเพิ่น
เลขไง
ถามเพิ่นดูอันนี้บูชาเท่าใดอัน
บูชาเท่าไรตัวนี้ค่ะ ขอพรนี่
หกสิบ
อืม
ข่าวนี่เจ้าก็ไหวไหวแต่ละจุดเด้อ
ไว้แต่ละจุดวันนี้
นี่นี่นี่เป็น
คันเป็นเงินไทยก็ ประมาณร้อยบาทพี่น้องเอ้ยอืมคันว่าเราเอาเงินกีบก็หกสิบพันหลายคู่หลายคนเด้พี่น้องเนาะอ่า เดี๋ยวเจ้าอยากได้พุ่นเจ้าก็เอาพุ่นตัวหน้าบ่เด้สแตวเจ้าอยากได้อันใดเจ้าก็เอาอันนั้น <laughs> เป็นได เอาพี่น้องเอ้ยมาทำบุญหรือว่ามาขอพรเนาะคือเพิ่นว่าล่ะคันบ่บุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แตกผาม้างคือไม้ผากลางพี่น้องเอ้ย อ่า ขอพรมาขอพรพี่น้องเบิ่งสบุญสิพาย่างมาเบิ่งทางพี่กะ นี่หลายผู้หลายคนมาหลายบ้านหลายเมืองพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสบุญพามาเบิ่งด้านนี้ ตัวนั้นขอพรคือคือขันไอ้คือนี่เด้ นี่ก็ขอพรคือกันบ่นี่ก็ได้ เออนี่เด้ จะเอาอันใดอันนี้ก็ราคาเดียวแล้วก็ งาน ถามเพิ่นเจ้ามักอันใด อืมเฮามักอันใดเฮาก็เอาอันนั้น บ่แม่นว่าเห็นผู้อื่นเอาแล้วเอานำเอาที่เฮามักนั่นแหละ เออ อ่ะเดี๋ยวสบุญสิเอา อันนี้เพิ่นให้ใส่แต่ละจุดละจุดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มาขอพรกับย่างไปแล้วพี่โอ้มารุ่นนี้ อ่าต้นไม้ปง ใบไม้ปงขึ้นงามเนาะบัดนี้เนาะ อ่า บายบาดนี้เพราะจะได้ลูกขี้ตื่น ไปเฝ้าย่าง ป้าพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ แสงแดดเปรี้ยงเปรี้ยงแท้เนาะ แม่ตู้บุญแล้วบ่ฮอดก็เลยบ่ได้มาซ้ำ <laughs> อ่ากำลังอุ้มลูกอุ้มหลานพี่น้องเอ้ยมาบ่ได้แล้วหลานละสาวนอน ฮะ
ว่าไปตายต้นเพิ่น
<laughs>
อยากไปแต่เมื่อวานนี้
เออ นอนก็อุ้มมาแล้วแหละคันอยากนอนอยากมาก็ได้ มันสิยากเพียง มึงเนี่ยน้ำใสใจงาม นะพี่น้องบัดนี้ก็ มา หลายเทื่อแล้วสบุญก็ได้ ให้ทางสแตวเรา ไปอัน อันก่อนจะได้ <laughs> สดงดงามพี่น้องเอ้ย นี่เด้ ผู้คนก็หลายเด้พี่น้อง อ่าฮะ อันนี้คือวัดป่ามหาโชคพี่น้องเอ้ย นี่เด้ วัดป่ามหาโชคถ้าว่าผู้ใดเนาะเพิ่นอยากมานี่ก็นี่เด้ โอ้ สวยสดงดงาม ลูกชายสบุญบ่ได้เข้ามาอยู่นำลูกสาวแตว เพราะว่า ลูกสาวแตวเราอั่นนอนหลับอยู่รถพู้น
จังและปลาแค่นี้เลยแค่นี้ก็จะมาเก็บ เอาเนี่ยตั้งมาเนี่ย มาพี่มาพี่มาพี่เบิ่งพญานาค
มามาดานเนาะตาพาน้องมา
มื้อนี้คือแดดแห้งเนาะมื้อนี้ก็ได้ อ่ะพี่น้องตอนนี้สบู่สิขออนุญาตตั้งกล้องไว้ซะก่อนมื้อนี้ อ่ะนี่แหละพี่น้องเนาะทางสบุญกา ขอพรทางนี้เสร็จแล้วก็ไปหาจุดธูปขอพรเลาะไปทางนั้นเนาะส่วนสแตลเราไปก่อนแล้วบุ โอ้น้ำใสใจ โอ้ สบุญกลับ ไปไปทำกันพี่น้อง วัดป่ามหาโศกพี่น้องเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต นี่แหละเลยดงเห็นขึ้นมาหน่อยนึง อ่าสบุญช่วงนี้สบุญกะ ปีนี้สบุญมา เรื่อยอยู่เนาะ เถื่อแรกก็มา ช่วงเอ้ยน้อยมา อ่ะช่วงแรกก็ได้
แล้วก็เจอกระต่าย
อ่ะตอนนี้ทางสบุญก็ขอพรสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอต่อไปนี้ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆอ่า หาเงินหาทองก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางไปไสมาไสก็ ขอให้ตลอดปลอดภัยคนเฮาก็มีแต่อยากสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นแหละ อ่าคือว่ามื้อนี้ก็โอ้โธ่ ถือว่าแดดมื้อนี้ อ่า เจ็บตาลาย <laughs> ทางสแตลเอามาไม้ส้นห่มส้นห่ม พี่พี่ห่มนี่ใครนี่ ฮ่าจ้ะจักหน่อยจักหน่อย บ่ได้ได้ห่มนะสิใหญ่นี่นะทางหลังเจ้าหั่นดิเออไปตามเงาไม้ได้ <laughs> ข่อยบอกอยู่เอาแม่คันจ้องยังบ่เชื่อข่อยอยู่
ได้แล้ว
อ่าเป็นจั่งใดล่ะ
สดชื่น
สดชื่นไงดอกสดชื่นตากแดดปานนี้ข่อยว่าบ่สดชื่น <laughs> ขอพรยังมื้อนี้
ขอพรให้มีแต่สิ่งดีๆ
อืม
แนวใดมันบ่ดีบ่งามก็ให้
ต่อไปนี่เนาะ
ออกให้หมด
ขอให้พบเจอแต่แนวดีๆบาดนี้
โดย
คิดดีทำดีดีเบิด อ่าแนวบ่ดีบ่ต้องคิดเอามาใส่บาดนี้
โดย โดย
อ่าขอให้พ้อแต่สิ่งดีๆหั้นล่ะแนวบ่ดีก็ขอให้ไหลไปนำน้ำนำในพู้นไปนำอากาศพู้น
โดย
ต่อไปนี้ก็ให้พ้อแต่สิ่งดีๆเนาะ อ่า สำคัญที่สุดก็ขอให้สุขภาพนั่นแหละแข็งแรง อ่า
หลับแล้ว
มีเงินมีทองใช้นำแล้วเฮ้ย
บ่ได้ขอ
<laughs> บ่ได้ขอบ่
เออ ขอให้อยู่ดีมีแรง
อืม เดี๋ยวมันก็มาเองว่าซั่นซะ
คันเราบ่เจ็บบ่ไข้
อืม
เราหามื้อใดก็ได้
อืมค่อยหาพอได้ใช้ได้จ่ายเนาะที่แหละคนเราบ่ร่ำบ่รวยก็ขอให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็น
บ่ได้ขอเลขขอเบอร์นำเขาดอก
บ่
ขอแต่ความสุขนี่แหละ
อืมข้อยก็บ่ได้ขอขอเลขจักเพิ่นสิให้แนวใดแต่เราก็ยังบ่รู้ก็แล้วแต่โชคแต่ลาภนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าต่อไปก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภนั่นแหละเพราะว่าอยู่นี่เป็นวัดมหาโชคพี่น้องวัดป่ามหาโชคอ่ามาบัดนี้สองเทื่อละติ
โดย สองเทื่อละ
เออเอาให้อยู่ดีมีแรงปีนี้มาสองเทื่อละ
โดย
ข้อย
ย้านปี ย้านปีอื่นย้านบ่มีโอกาสได้มา
มีคนเราอยู่ดีมีแรงต่อไปก็มีโอกาสคือเก่าลูกลูกใหญ่แฮ่งสบายแล้วบัดนี้เออ
โดย
ส่วนหลายคนเรามันก็สิยากช่วงลูกยังน้อยหั้นแหละลูกใหญ่แล้วอิหยังก็สำบายถ้าว่าบ่ได้ใหม่อีก <laughs> ไปย่างออกไปทางผู้ไปซ่อมมันก่อนยายสีใช้ให้
ย่าง
เออ
ไปเสี่ยงโชคกัน
ไปเสี่ยงโชคบัดนี้เป็นได้ยายขอพรบ่แม่นหางแตนไล่บ่คือว่าสัตว์บูบูฮะฮะ
หางนก
โอ้หางนกบ่ใครอยู่หางนกกันหางแตนนะพอแฮง
หางนก
เอออ่ะตอนนี้ก็ออกไปสแตลแล้วสิไปเซียนเซียมซีกันแล้วว่ะสิถือกันที่เท่าใดแหละวะก็ตื้อแล้วจักสีใสอ่ามายามใดนอนยามนั้นน้ำใสใจจริงพี่น้องเอ้ยมันนี่กาฮอดแล้วเด้อนี่เด้วัดป่ามหาโศกอ่านดูแต้วอ่านให้ฟังดูอืม
ฮอดแล้ววัดป่ามหาโชค
อ่านได้ไดอ่านใหม่ดูทันทีนิบใหม่กี่นี่เอาอ่าน
<laughs> มี มีแผนที่แล้วก็ฮอดแล้ว วัดป่ามหาโชค อิหยัง สังงามบ่
สังวาน
สังวาล <laughs> พวงสวรรค์
พวงสวรรค์
อันนั้นภาษาอังกฤษเราอ่านบ่ออก
อ่ะ ภาษาอังกฤษอ่านบ่ได้ก็สู้ซี่สู้ซ่า
โดย <laughs> ฮอดแล้ว
ขัดเป็นวันศีลนี่คนสิหลายกว่านี้พี่น้องอันนี้มันเป็นมื้อนี้ก็วันศีลอยู่แต่ว่าวันศีลน้อยบ่
มันสิน้อย
มันชิ้นน้อยบ่มันนี้บ่แม่น
จักแล้วเจ็ดค่ำบ่มื้อนี้
มันชิ้นใหญ่หรือ
วันศีลเจ็ดอันนี้หรือศีลแปดอ่า
เจ็ดกับแปด
ก็สิวันศีลแหละจังมี
มันนี่มันชิ้นน้อย
มันสิน้อย
อืมศีลแปดมื้อนี้อีกบ่โดนก็ออกพรรษาแล้วบัดนี้
โดย
เออเพิ่นช่วงเฮือใช่เจ้าบ่
ดงเห็น
เออมาบ่ปีกายนี่
บ่
เออ
เขาไปไปบางโคปี
เออไปบ่เจ้าก็ได้บ่ได้ไป
บ่ค่อยได้ไป
อื ม
ที่กันยังไป
อ่าขี้คร้านอยากไป
เห็นว่านี่หันอยากไปเองนี่หันใจนี่
เมื่อยได้ไปคันมันแดดแฮ่งกระเทกเนาะ ป้าน้ำมันพายสแตวแตกแตนเนาะ เอาแพ้วีแล้วแล้วออกมาแล้วก็วีแล้วอืมบ่ไหวเด้อันนี้จะได้ว่า
แล้ว
เป็นลมลงแหละเนาะอ่าไปไสไปเซียมซีแม่อยู่บ่อนใดเจ้าว่าเจ้าจากเซียมซีอ่าน้องนะพี่น้องไอ้พุ่นน่ะอ่าเพิ่นได้ใกล้ๆทางเลขเก้านี่แหละพี่น้องบ่ไกลดอกได
กันที่สาม
อ่านดูอ่านเพิ่งเถอะไหม
หลับตาเอาไม้เสียงโฉก
รับตาเอา
<laughs> โดย
บ่ได้สิเห็นอ่านเบิ่งดูค่ะ
ว่าอ่านบ่เป็น
อ่านบ่เป็นวะเอ้าคืออ่านได้อยู่ป้ายเมื่อกี้นี่
เอาอ่านมันด้วยสิ
โอ้ยเฮาตาเฮายอมโลดอ่านหนังสือนะบ่เห็นหุ่ง
สำเนียงบ่ได้
เราได้กันที่สองแม่ตู้อันนี้
ก็ได้สาม
จัก อ่านบ่เห็นหุ่งให้สแตวผู้อ่านอ่านบ่ดูค่ะ
คือจะจบโอ้ย
อ่านดังๆแหน่ดีอยู่ได้กันที่สามบ่
ดีบ่
ดีอ่านเบิ่งเจ้าอยากรู้
กันที่สามซื้อมาที่มาที่คันบ่
ฮะเอ้าเจ้าอ่านมันมาถามข่อยกันที่สามชื่อท่านะขันซั่นน่ะว่าจันทะจันพระจอมธรรมเวสสันดรเจ้า
อืม
พร้อมห่อเหง้านางนาฏมาทีทั้งกันหาชาลีลูกอ่อนหนีจากบอนบ้านเกิดเมืองนอนภาคนครเขาเนรเทศเป็นย้อนเหตุทานสร้างมงคลเจ้าต้นบุญทรงขี่รถม้าพอหอดป่าพามแลนตามหลังขอเอายังม้าเจ้าบ่ซ่าเททอดทานไปอินทาไทยเห็นใจผายโพดทานลดแล้วกวงพร้อมแก่ไปพอข้าวได้
ม่อน
มีพราหมณ์มาขอต่อ
อืม
พระหน่อเนื้อทานเกี้ยงบ่ห่วงใยไผหากได้บูชากันดังกล่าวแม่นสิเขินขาดขอนคนสิอุ้มช่วยสู้ทานคนอื่นไปอยู่บัดมีคนมาช่วยชูเจ้าจะเอ้าก็มีบุญวาสนาอยู่ดอกเออทานเข้าไปแล้วก็ได้มีผู้มาช่วยมาชูอีก
เลย
เออมาฮอดรถแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็กำลังออกเมื่อเนาะบัดนี้ก็ออกเมื่อก่อนบัดนี้เมื่อส่งแล้วก่อนทางสบุญก็สิไปเวียกต่อเนาะตอนนี้ก็ได้เออออกเมื่อส่งแล้วก่อนแต่รับบ่นะฮะเอ้ยบัดนี้เนาะอ่ามาฮอดแล้วลงมาลูก
ลงมา
เอ้ามาเทือนน่ะบ่อยากลงบัดนี้เอ้ย เอาลงให้เราในคันจ้องไปตู้กระบะกระเบาะเรา
เอาลงแล้ว
บ่ได้เมารถบ่เจ้าก็ได้
บ่
ไป
ค่อยค่อยที่
เออ เออไปเด้อหยังอันนี้
ขอบใจเด้อ
โดยโดยขอบใจไปคือกัน
ขอบใจขอบใจ
เออให้โชคให้มานี่ถือเลขสามโตเด้อมื้อแลงนั่น
โดย
อืม
เธอกี่ดอก
ใช้กระเจ
มันก็จะอยู่เป้ามาไว้อยู่ห้องไป
ให้ถือเลขสามโตมื้อแลงผู้ใดซื้อเลข
ไปบริคอเล็ก
อืม ขอแต่โชคแต่ลาภเนาะขอพร
พอพอนั่นแหละ
อ้า ไอ้สัตว์เดี๋ยวข่อยสิเมื่อไปเวียกก่อนเด้อแตวเด้อบัดนี้เด้อบ่ได้นั่นซ้ำมาส่งฮอดแล้วผู้เป็นตู้กระบะกระเบาะเราบ่ได้ไปซ้ำ
โอ้ย
เออให้โชคให้มาน
ขอบใจอะไรให้โชคให้มันคือกันให้ร่ำให้รวย
โดยโดยโดยเอาสบายดี โดยเอาให้โชคให้มานเข้าไปบัดนี้มันแห้งแดดเดี๋ยวมื้อทางแม่ตู้ก็บ่ได้เข้าไปหาเราอีกเลยกระบะเราแต่งเครื่องคักแน่เราบ่ได้ไปซ้ำพี่น้องเอ้ยหลานเรานอนก่อน
ไปเมื่อ
อืม มาจังใดสบุญกันสิขอโตก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะอ่าสิลงไปเวียกไปธุระปาปังจักเล็กจักน้อยอ่าเฮาก็สิขอจบคลิปอยู่นี่เลยมาส่งน้องแต๋วเพิ่นฮอดแล้วก็ได้ อ่ะจังใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่า ขอให้โชคให้มานเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อผู้ใดก็ได้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปสบุญก็ขอให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยให้ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยไปแล้วสบุญก็ได้สำบายดี